ทำไมพี่หัวดำไม่ปกป้องสิทธิ์ตัวเอง ทั้งโดนด่าโดนเหยียบศักดิ์ศรีปล่อยไปทำไมพี่หัวดำร่วมกันล้านหลายๆคนที่โดนใช่ค่ะเนาะโอ้พี่นิดเนาะอันที่จริงแล้วน่ะ ถ้าจะจัดการน่ะ คุณไม่ต้องเสียถึงขั้นเป็นแสนเป็นล้านก็ได้แค่จ้างทนาย <laughs> คุณสามารถจัดการได้เลยแล้วก็ มันก็จะเป็น เขาเรียกว่าวิทยาทานเป็นบุญด้วยนะที่จะทำให้ไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับอีกคนต่อไปใช่ไหม อันที่จริงแล้วมันมีแนวทางในเมื่อ ไม่จัดการคุณก็เปลืองเนื้อเปลืองตัว อยู่ดีเพราะอะไรเพราะตอนนี้เขาเอา เรื่องส่วนตัวคุณมาเปิดเผยเหมือนกันและมีการต่อว่าว่าคุณอะทำก่อนโดยวิธีสกปรกและเขาก็เลือกใช้วิธีสกปรกกับ หาคุณเหมือนกัน เราปรึกษาทนายได้ว่าเข้าข้อไหมใช่ <coughs> เขาหาผีเก่าเลย นะ สวัสดีค่ะเงินเป็นเหตุสังเกตได้แมนค่ะ คุณอลิสลาสวัสดีค่ะ นะ และตอนนี้ บอกปากพูดว่าเขาใช้วิธีสกปรกวิธีสกปรก แต่มึงก็ยังเลือกใช้วิธีนี้กับเขา มึงยังเลือกใช้วิธีนี้กับเขาถ้าหัวดำไม่ปกป้องตัวเองแสดงว่ามีความลับของกันและกันเลยไม่กล้าจัดดัง ความลับจังใดมันก็สิต้องเปิดเผยถ้ายังต่อปากต่อคำกันอยู่จังซี่ นะความลับยังไงก็ ความลับยังไงมันก็ต้องถูกเปิดเผยเชื่อไหมถ้ายังต่อปากต่อคำอย่างนี้แล้วอีนี่ก็ไม่ยอมด้วยไงมันไม่ได้สำนึกว่าพี่หัวดำนี่ให้มันเท่าไหร่มันเนี่ยตอนนี้มันเอาเรื่องส่วนตัวพี่หัวดำออกมาเปิดเผยแบบนี้แล้วนะ ใช่ไหม หัวดำคงไม่กล้ากับดำค่ะ พี่เจี๊ยบคนก็ว่าบ่กล้าดอก นะเพียงแค่อยากแชร์พฤติกรรมเฉยๆบอก ใช่จะได้เป็นวิทยาทานให้คนอื่นๆว่าอย่าสงสารคนที่สูญเสียจนตัวเองเดือดร้อนนะคะ บางทีพี่นิดบางทีพี่หัวดำเขาอาจจะไม่เดือดร้อนกับเงิน900,000เงินล้านอันนี้ก็ได้เนาะถ้าพูดถึงถ้าคิดอีกแง่หนึ่งเขาอาจจะพออยู่พอกินเขาแบบว่า เขาอาจจะไม่เดือดร้อนกับเงินที่เสียไปก็ได้ไหมเถอะเขาถึงไม่รักษาสิทธิ์ตัวเองอ่ะ ใช่ไหมคุณจันศรีสวัสดีค่ะคุณเสมียนนะคะ เขาอาจจะไม่เดือดร้อนกับเงินที่เสียไปก็ได้แต่พอถ้าเป็นเรา <laughs> ถึงไม่เดือดร้อนกับเงิน <coughs> ที่เสียไปแต่ก็ปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองจ้าใช่ไหมคุณพุทธ หนูต้องอ่านว่าพุทธหรือพัดคะหรือพุทธคุณพุทธเนาะใช่ไหม หนูอ่านถูกไหมคะ <laughs> นางแต่งเรื่องเก่งตอนแรกตัวนางเองก็มีคนหลงรักแอบส่งจดหมายขอพบนาง ไม่ไปเลยทำร้ายลูกตอนผัวนางสุดหล่อใครก็มาหลงรักแอบเป็นชู้ว่าเพื่อนหรือผู้มีพระคุณ ค่ะ นิทานเรื่องนี้มันก็ฟังแล้วมัน โอ้สุดยอดเลย ทำไมเขาไม่ฟ้องเชือดลิงให้ไก่ดู <laughs> ก็ ใช่ไหมคุณพุทธอ่านแล้วอ่านถูกแล้วเนาะขอบคุณค่ะ ยิ่งทำหงอมันยิ่งได้ใจใช่ยิ่งทำหงอมันยิ่งได้ใจเนาะ ที่หายไป หาซื้อบักอร่อยอยู่หิวมานานแล้ว พี่วัน <laughs> นะถ้าเหงาก็ซื้อกินค่ะแนะนำค่ะหนูก็ทำแบบนั้นเช่นกันค่ะ <laughs> ไม่งั้นก็จ้างเด็กเอ็นค่ะ นะพี่นะ <laughs> หนูก็ทำแบบนั้นเหมือนกันค่ะ <laughs> หิวก็ซื้อกินค่ะเหงาก็จ้างเด็กเอ็นมาเลยค่ะ <laughs> สงสัยสิคุยกันเรื่องนี้ <laughs> สงสัยสิคุยกันเรื่องนี้จังบอกกล้าเอามาหือมาโต้อันที่จริงแล้วนะพี่หัวดำจะบอกนะ มันเป็นสิทธิ์ของพี่แหละ ถึงพี่จะทำอะไรพฤติกรรมอะไรยังไง นะมันไม่มีใครว่าพี่เพราะมันเป็นเงินของพี่เข้าใจไหม พี่สิซื้อกินพี่จะซื้อกินพี่จะจ้างเด็กเอ็นมาบริการหรือนู่นนี่นั่น มันเป็นสิทธิ์ของพี่ค่ะ พี่เคยเห็นไหม มันมีอินฟลูเอนเซอร์ มันมีดาว TikTok หรือว่าอะไรสักอย่างที่เขาทำชีวิตเรื่องราวของเขาที่ไปเที่ยวบาร์โฮสแล้วเลี้ยงดู เขาเรียกว่าจ่ายเงินเปย์ซื้อความสุขตัวเองเพราะว่าเงินตัวนั้นคือเงินที่พี่หามาได้เอง มันไม่ได้เป็นอะไรที่น่าอายตอนนี้มันเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะแล้วถ้าเขาจะเอาเรื่องนี้มาแฉพี่นะ ถ้าเขาจะเอาเรื่องนี้มาแฉพี่อ่ะพี่ไม่ต้องกังวล รอให้เขาพูดให้เข้าข้อพี่จัดไปเลยค่ะนะมันเป็นเรื่องส่วนตัวพี่เอาพี่มาฟังนะพี่หัวดำพี่ไม่ต้องอายพี่ไม่ต้องอายเรื่องนี้เงินที่พี่ใช้จ่ายซื้อความสุขเป็นเงินของพี่ นะถ้าตอนนี้น่ะหนูรู้ว่ามันเอาเรื่องนี้มาขู่พี่แต่แล้วพี่อ่ะกลัวที่จะอับอายคนในโซเชียลในสังคมตัวนี้ใช่ไหมก็เลยไม่กล้าออกมาตอบโต้หรืออะไร แชร์ไปโลดพี่ เรื่องที่ถ้าเรื่องที่เคยคุยกัน เรื่องเขาเรียกอะไรนะ ซื้อกินหรือจ้างเด็กหรืออะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องไปไม้เงินของพี่ค่ะ พี่ไม่ได้ไปยืมเงินมันมา นะ พี่ไม่ได้ไปยืมเงินมันมา พี่ไม่ได้ไปขอเงินมันมา ค่ะ จะไปแคร์ ค่ะ เออ คนรวยเนาะถึงขั้นซื้อกินไม่น่าอายหรอกไม่อายไม่อาย ค่ะ ตอนนี้ บาร์โฮสไผกับไปทางนั้น ละกูมีเงินจ้า กู เออ เงินกูค่ะ เมนค่ะ ผมว่า <laughs> พี่อลงกรณ์ เสนอตัว <laughs> พี่อลงกรณ์บอกว่าพี่อลงกรณ์ว่างอยู่นะ <laughs> พร้อมบริการ <laughs> ไม่ความหมายอ่ะ ก็คือ <laughs> ความหมายอ่ะก็คือมันจะเอาเรื่องนี้มาขู่ไง <laughs> มันจะเอาเรื่องนี้มาขู่ไม่ให้พี่เขาเรียกอะไรนะ ปิดปากไม่ต้องพูดต่อ เพราะว่าถ้าพี่หัวดำพูดต่อ มันก็จะแฉพฤติกรรมพี่อะไรอย่างเงี้ย พี่ไม่ต้องไปสนใจ พี่ไม่ได้ไปยืมเงินมันซื้อ เออ นะ เงินของพี่ค่ะ <laughs> พี่อารมณ์ก็ <laughs> ใช่เรื่องเดนมันเป็นเรื่องปกติเรื่องไอ้ <coughs> ไอ้พวกไอ้ บาร์โฮสนี่มันก็เดี๋ยวนี้สังคมเขายอมรับกันได้แล้วนะ เออ ใช่ไหม โกหกจนสังคมสะเทือน <laughs> วง สะเทือนลวงโลก นะ <coughs> เดี๋ยวนะคะ